คือเมื่อก่อนเราตอนวัยรุ่นนะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับพอมันอายุเลข10เฮ้ยมันมีความเสื่อมของทางความจำจริงๆนะครับ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับอายุ 45 ปีแล้ว แล้วก็ยิ่งเป็นเจ้าของกิจการนะครับผมเองต้องมีการคิดคำนวณต้องใช้สมองอยู่เสมอ แล้วก็ความจำมันเป็นพื้นฐานของการที่จะต้องทำงานนะครับตั้งแต่อายุประมาณเข้าเลข 3 ปลายๆนะครับมันมีประสบการณ์ที่แบบเฮ้ยมันลืมตัวสะกดง่ายๆอะอย่างเช่นคำว่า special นะไม่รู้จะขึ้นด้วยตัว E หรือตัว A ก่อนอะไรเงี้ยคือแล้วบางทีเราไปเจอซัพพลายเออร์เจอลูกค้านะครับลืมชื่อเขามันติดที่ปากอะหรือบางครั้งนะครับเอ๊ะเราวางของในบ้านนะครับวางตรงไหนอะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนเราตอนวัยรุ่นนะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับพอมันอายุเลข10เฮ้ยมันมีความเสื่อมของทางความจำจริงๆนะครับ ผมเริ่มต้นทานตัวอินนะครับมาได้ 2 เดือนแล้วภาวะเรื่องของการสะกดคำเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นมากอาการ brain block ของผมนะครับรู้สึกมันลดลงไปสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกมากๆนะครับในวันที่ผมเหนื่อยล้าทางสมองอะผมกินอิน2ซองครับกินแบบชุบๆเข้าไปเลยนะครับมันตื่นนะมัน bright ขึ้นมาเลยมันรู้สึกแบบเฮ้ยสดชื่นอะแล้วสมองมันก็แบบประมวลผลได้ดีเวลาผมทำงานนะครับ คือตัวอินนะครับสะดวกมากนะครับสามารถที่จะฉีกแล้วก็เอาเข้าปากได้ทันทีนะครับไม่ต้องกินพร้อมน้ำนะครับและตัวอินนะครับมีสารอาหารที่บำรุงสมองอยู่ถึง8ชนิดนะครับเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในสมองนะครับมันมีความหลากหลายสารอาหารเหล่านี้มีการวิจัยมามากทีเดียวปลอดภัยและที่สำคัญนะครับเราสามารถกินตอนไหนก็ได้ด้วยครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการตัวช่วยในการบำรุงสมองนะครับหรือการ boost สมองเนี่ยผมแนะนำตัวอินนะครับผมจะใช้สูตรนี้นะครับเรากินตัวอินเนี่ย2ซองไปเลยนะครับมันรู้สึก boost หรือ bright นะฮะรู้สึกสดชื่นสว่างไสวดังนั้นนะครับถ้าเกิดท่านเป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะทำงานได้ดีหรือท่านเป็นเจ้าของกิจการที่อยากจะเพิ่มพลังสมองชั่วฉับพลันนะครับจัดอิน2ซองนะครับรสชาติของอินนะครับมันอาจจะออกรสส้มแต่อาจจะมีเหมือนเปลือกส้มนะฮะอาจจะมีติดขมในตอนปลายนิดนึงนะครับอยากให้ทุกคนลองเนาะผมเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบรสขมนะแต่ตอนแรกกินหุยอินมันก็รู้สึกว่ามันขมไปนิดนะฮะแต่พอเรากินไปสัก2ครั้งที่2ที่3ที่4มันเริ่มชินนะครับทุกวันนี้กิน2เดือนเนี่ยรู้สึกสดชื่นนะครับคุณภาพของสารอาหาร8ตัวเนี่ยพอผมได้ทานแล้วผมรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นในเรื่องของการใช้สมองและความจำและผมก็เชื่อมั่นมากนะครับว่าในบั้นปลายนะครับตอนวัยเกษียณ 60-70 เนี่ยสมองผมทำงานดีแน่นอนเพราะว่ามีการบำรุงดูแลตั้งแต่ตอนอายุ 40 ดังนั้นนะครับใครก็ตามที่อายุ 30 นะฮะ40 หรือ 50 หรือจะกี่สิบปีหลังจากนี้นะครับป้องกันก่อนอย่าให้สมองเสื่อมนะครับจนกระทั่งจำว่าตัวเองจะทำอะไรหรือความคล่องตัวในการทำกิจการหรือกิจกรรมหรือทำธุรกิจเนี่ยของคุณบกพร่องไปยังไงแล้วนะครับลองบำรุงสมองไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนดีกว่าไปรักษาครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.